กล้องมันจะสุดกว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจะมาสอนคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะวันนี้จะมาสอนเรื่องการบวกเลขอ่ะมาดูเราจะบวกเลขด้วยเลขอะไรวันนี้ บวกด้วยเลข แปดนั่นเองค่ะ การบวกคราวนี้เราไม่นับนิ้วกันแล้วนะอ่าเราไม่นับนิ้วกันแล้วการบวกเลขด้วยแปดเนี่ยมันมีสูตรของมันนะคะคือลดหลังสองเพิ่มหน้าหนึ่งนั่นเองค่ะอ่ะเราจะมาดูกันว่า ลดแล้วเพิ่มยังไงนะคะดูข้อแรกค่ะแปดบวกสอง สองลดลงไปสองค่ะสองลดลงไปสองเหลือ เหลือศูนย์นั่นเองนะคะข้างหน้าไม่มีตัวบวกเพิ่มหนึ่งเข้ามาได้เลยค่ะแปดบวกสองได้สิบนั่นเองข้อต่อไปแปดบวกสามค่ะแปดบวกสาม สามลดลงไปสองแต้มสามก็จะเหลือ เหลือเท่าไหร่คะอ่าเหลือหนึ่งข้างหน้าไม่มีตัวบวกทำไงลูก อ่าเติมหนึ่งเข้าไปได้เลยแปดบวกสามได้สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ดูข้อต่อไปคิดให้เร็วขึ้นนะคะเด็กๆอ่ะแปดบวกสี่ง่ายๆเลยสี่ลดลงไปสองแต้ม สี่ลดลงไปสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองข้างหน้าไม่มีตัวบวกทำไงลูก ทำไงคะเติมหนึ่งเพราะฉะนั้นแปดบวกสี่ก็จะได้เท่ากับสิบสองนั่นเองค่ะต่อไปต่อไปต่อไปอ่าแปดบวกห้าอ่าสูตรเดิมห้าลดลงไปสอง ห้าจะเหลือเท่าไหร่ลูก ห้าเหลือติ๊กต๊อกเหลือสามข้างหน้าไม่มีตัวบวกทำไงคะเติมหนึ่งเข้ามาได้เลยเพราะนั้นแปดบวกห้าได้สิบสามนั่นเองค่ะต่อไปเอาเร็วขึ้นแล้วนะเร็วขึ้นแล้วนะเอาแปดบวกหกเท่ากับเท่าไหร่แปดบวกหกเท่ากับเท่ากับเท่ากับ ปึ๊บสิบสี่นั่นเองค่ะต่อไปเลยนะลูกเอ๋ยเราจะได้โจทย์อันใดมา ข้อต่อไปคือแปดบวกเจ็ด เจ็ดลดลงสองแต้มนะคะเด็กๆได้เท่ากับเท่าไรเอ่ยติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบห้าค่ะ อ้าวใครทันบ้างใครทันบ้างอ่ามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปของเราก็คืออ้าวแปดบวกแปดอ้าวใครจำไม่ได้แย่เลยงานนี้นะคะเลขตัวเดียวกันได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งสอง สองสามสิบหกค่ะโอเค มาดูข้อต่อไปตอบให้ทันคิดให้เร็วนะคะข้อต่อไปจะเป็นแปดบวกเก้านะคะอันนี้เราใช้สูตรเก้าบวกแปดได้เหมือนกันนะเอามาดูเลยแปดบวกเก้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมได้เท่ากับ เท่ากับสิบเจ็ดค่ะ เด็กๆที่ให้ไวขึ้นนะคะลูก จำไว้ว่านะคะหลังลดสองหน้าเพิ่มหนึ่งคราวนี้สองหลักแล้วนะสิบสองบวกแปดดูสิคะสองลดลงไปสองแต้มหน้าเพิ่มหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก ติ๊กตอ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 ก ตอกตอกได้ยี่สิบเห็นไหมคะสิบสองบวกแปดได้ยี่สิบจะนับนิ้วดูก็ได้ถ้าไม่แน่ใจนะคะต่อไปยี่สิบห้าบวกแปด ห้าลดลงไปสองแต้มลูกลดสองเพิ่มหนึ่งหนึ่งสองสอง สามได้สามสิบสามค่ะใครตอบได้เอ่ยมาดูข้อต่อไปสี่สิบหกบวกแปดลดสองเพิ่มหนึ่งลูกสี่สิบหกบวกแปดเท่ากับเท่ากับอืม ห้าสิบสี่ค่ะใครไม่แน่ใจไปลองบวกดูนะคะต่อไปสี่สิบเจ็ดบวกแปดคราวนี้เหมือนเดิมจำได้ไหมลูกลดสองเพิ่มหนึ่งลดสองเพิ่มหนึ่งได้เท่ากับ ห้าสิบห้าค่ะเก่งมากลูกอ่ะไปทบทวนกันนะคะไปหัดทำบ่อยๆฝึกทำบ่อยๆตั้งโจทย์ลองดู คิดเองทำเองได้นะลูกได้สูตรไปแล้วนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้าโอเค ทบทวนนะลูกบ๊ายบาย